ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ เรื่องราวของ S สองหก T Samreen เริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเกินกว่าพลังทางทะเล แต่มันยังสะท้อนถึงเทคโนโลยีความมั่นคงและสมดุลของอำนาจอันเงียบสงบมนุษยชาติทุกยุคสมัยล้วนมองทะเลเป็นทั้งเกราะป้องกันและเป็นประตูสู่อนาคตสำหรับประเทศไทยการมาถึงของเรือดำน้ำ S สองหก T ไม่ใช่เพียงโครงสร้างเหล็กและวิศวกรรมแต่เป็นความฝันอันยาวนานที่กลายเป็นจริง เรือดำน้ำทุกลำไม่ได้บรรทุกเพียงอาวุธ แต่ยังแบกภาระแห่งศักดิ์ศรีของชาติที่ไม่อาจมองเห็น และ Samreen ก็คือสัญลักษณ์แห่งพลังที่ดำรงอยู่อย่างเงียบสงบใต้ผืนน้ำ การออกแบบของ S สองหก T แสดงออกถึงศักยภาพของมันได้อย่างชัดเจน ด้วยเทคโนโลยีล่องหนสมัยใหม่มันสามารถลดเสียงและเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบราวกับการไหลเวียนของมหาสมุทรตัวเรือถูกสร้างขึ้นเพื่อทนต่อแรงกดดันมหาศาล ทำให้สามารถดำดิ่งลงสู่ความลึกได้อย่างมั่นคง ระบบโซนาร์ขั้นสูงทำหน้าที่เสมือนหูในความมืด คอยตรวจจับภัยคุกคามก่อนที่สายตาจะมองเห็น และระบบขีปนาวุธนำวิถีที่ติดตั้งอยู่ก็ทำให้มีพลังในการป้องกันหรือโจมตีเมื่อสถานการณ์บังคับ ในโลกยุคใหม่การอยู่รอดในทะเลไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดอีกต่อไปแต่ขึ้นอยู่กับความฉลาดความแม่นยำและกมาขององค์การตัดสินใจในยามวิกฤต นอกเหนือจากโครงสร้างแล้ว S สองหก T ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมืออีกด้วย ความร่วมมือของไทยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อเรือขั้นสูง แสดงให้เห็นว่าการทำงานระดับโลกสามารถกำหนดอนาคตการป้องกันประเทศได้ เรือดำน้ำลำนี้ไม่ใช่เพียงยานพาหนะแต่ยังเป็นเหมือนไมล์ของความรู้ที่สะสมจากชั่วโมงนับไม่ถ้วนขององค์การออกแบบ การทดสอบและการสร้างทุกๆส่วนทุกๆระบบล้วนบอกเล่าเรื่องราวของน้ำพักน้ำแรงและความทุ่มเทในการทำให้แบบแปลนกลายเป็นความจริง สำหรับประเทศไทยมันคือการก้าวสู่ยุคใหม่ทางยุทธศาสตร์ทางทะเลที่ต้องอาศัยทั้งพลังและปัญญา ในสถานการณ์การรบ S สองหก T สามารถดำรงอยู่ใต้น้ำได้ยาวนานปฏิบัติการอย่างเงียบเชียบและไม่สามารถคาดเดาได้ ความทนทานนี้ทำให้มันสามารถเฝ้าระวังพื้นที่กว้างใหญ่ ควบคุมเส้นทางเดินเรือสำคัญและแสดงพลังที่มองไม่เห็นผลทางจิตวิทยาขององค์การมีเรือดำน้ำทรงพลังนั้นมหาศาล ศัตรูไม่มีวันรู้ว่ามันจะโผล่ขึ้นที่ไหน หรือจะโจมตีเมื่อใดความไม่แน่นอนนี้กลายเป็นอาวุธในตัวเองที่สามารถเปลี่ยนสมดุลของอำนาจได้โดยไม่ต้องปะทะตรงๆในห้วงน้ำลึกเทคโนโลยีและความอดทนได้หลอมรวมเป็นหนึ่ง ทำให้ S สองหก T ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรแต่เป็นพลังเงียบที่สร้างความน่าเกรงขาม แต่เรือดำน้ำลำนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสงครามเพียงอย่างเดียว มันยังมีบทบาทสำคัญในการป้องปราม ปกป้องเส้นทางการค้าและรักษาอธิปไตยทางน้ำที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาติ ในยามสงบมันคือผู้พิทักษ์ที่คอยเฝ้ารักษาเสถียรภาพในภูมิภาค เหมือนกามาที่ย้อนกลับมาการลงทุนในยุทโธปกรณ์เช่นนี้กลับคืนมาในรูปแบบของความมั่นคง ความมั่นใจและอำนาจการป้องปรามการลาดตระเวนเงียบๆที่ไม่ค่อยมีใครเห็นนั้นเป็นหลักประกันว่าความขัดแย้งจะไม่ลุกลาม และเงาใต้ท้องทะเลของมันเตือนใจเสมอว่าการระแวดระวังคือสิ่งจำเป็น ลูกเรือของ S สองหก ที ก็มีความสำคัญไม่แพ้เทคโนโลยีนักเดินเรือที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักต้องอยู่ในพื้นที่จำกัด ปฏิบัติภารกิจยาวนานด้วยวินัยและทีมเวิร์กทุกคนมีหน้าที่ของตนไม่ว่าจะเป็นการนำทางการดูแลระบบหรือการตรวจสอบโซน่าพวกเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับเรือ เข้าใจจังหวะของมันและตอบสนองต่อความท้าทายโดยสัญชาตญาณ ความกลมกลืนระหว่างทักษะมนุษย์และศักยภาพของเครื่องจักรนี้คือหัวใจที่แท้จริงของเรือดำน้ำ หากปราศจากลูกเรือมันก็คงเป็นเพียงเปลือกแต่เมื่อมีพวกเขามันจึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง การที่ประเทศไทยได้ครอบครอง เอส สองหก ที แสดงถึงบทบาทที่เติบโตขึ้นในด้านความมั่นคงของภูมิภาค และความตั้งใจที่จะปกป้องอธิปไตยของตน ประเทศตระหนักดีว่าในยุคแห่งพันธมิตรที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและข้อพิพาททางทะเลที่ซับซ้อน ความเงียบใต้น้ำอาจทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดเหนือผิวน้ำ เอส สองหก ที ไม่ใช่เพียงอาวุธแต่เป็นถ้อยแถลงเป็นหลักประกันว่าประเทศไทยพร้อมเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอน มันคือไมล์ของโอกาสที่มอบทั้งบทเรียนอำนาจการป้องปรามและความมั่นใจให้แก่คนรุ่นถัดไป สุดท้าย เอส สองหก ที Samreen ไม่ได้เป็นเพียงเรือดำน้ำแต่คือการเดินทางการเดินทางแห่งนวัตกรรมความร่วมมือและวิสัยทัศน์ที่ขยายออกไปสู่อนาคตอันไม่แน่นอนของท้องทะเล ทุกการดำน้ำทุกภารกิจและทุกการลาดตระเวน ล้วนเขียนเรื่องราวใหม่ให้กับพัฒนาการทางเรือของประเทศไทย และดั่งเช่นกามาการกระทำที่เกี่ยวข้องกับเรือลำนี้จะสะท้อนก้องไปตามกาลเวลาก่อร่างสมดุลสันติภาพและพลังที่จะคงอยู่ต่อไปมันคือผู้พิทักษ์แห่งห้วงลึกเครื่องยืนยันถึงความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ และสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของชาติที่จะดำรงอยู่อย่างเงียบสงบใต้ระลอกคลื่น ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม